行くぞ。
สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักกลุ่มซื้อขายแลกเปลี่ยนเกม One Piece Bounty Rush นะครับผมผมแนะนำนี่เลยครับ กลุ่ม แอดเอกนะครับผมมีสมาชิกถึง หนึ่งแสน คนเลยนะครับผมต้องการซื้อขาย ไอ ดี หรือ ไอ ดี ดองเพชรติดต่อแอดมินเอกพัฒน์ชูจิตได้เลยนะผมรับรองปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมลิงก์อยู่ใต้ description นะครับผมมีทั้งระบบ iOS และ Android เอาแล้วครับผมสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ ChinLi Channel นะผมอยู่กับเกม One Piece Bounty Rush กันอีกครั้งหนึ่งนะผมวันนี้นะผมผมก็จะมารีวิวตัวละครโคสกิโอเด้งใน meta ปัจจุบันบ้างนะฮะก็เนื่องในโอกาสที่ว่าจะมีตู้ rerun โอเด้งกลับเข้ามาให้สุ่มอีกครั้งหนึ่งนะผมโดยที่การันตีจะอยู่ที่ เก้าร้อย เพชรเท่านั้นเลยนะฮะก็ถือว่าลดราคามาเยอะพอสมควรนะผมแต่ก็ต้องมารอ wait ดูอีกทีแล้วกันนะผมว่าตัวละครตัวเนี้ยน่าสุ่มใน meta ปัจจุบันมากน้อยแค่ไหนนะฮะก่อนที่เราจะไปพูดกันถึงตรงนั้นนะเรามาทบทวนกันหน่อยแล้วกันนะผมว่าตัวละครตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะผมมาดูกันที่ skill แล้วก็ trait ของตัวละครกันก่อนเลยนะฮะโดยเริ่มจาก skill ของตัวละครตัวนี้เลยนะผม skill ที่หนึ่งนะฮะกันโมโดกินะผมเป็น skill ที่จะเป็นอมตะระหว่างใช้ด้วยนะผมทำ damage ห้าร้อยเจ็ดสิบหกนะผมพร้อมผลซัดปิวนะฮะหลังที่ใช้เสร็จเนี่ยจะสร้าง area พิเศษขึ้นมานะผมเป็นเส้นทางนะผมถ้าเกิดว่าใครมาเหยียบเนี่ยก็จะเพิ่มความเร็วให้กับทีมเราแล้วก็ตัวเราด้วยนะฮะ cooldown ค่อนข้างที่จะไวมากๆนะผมส่วน skill ที่สองนะผมพาราไดซ์ทศกะนะผมทำ damage สองฮิตเลยนะฮะฮิตที่หนึ่ง สามร้อยหกสิบสี่นะผมพร้อมทำให้ศัตรูติด stun ด้วยนะผมแล้วก็ทำฮิตต่อมานะผมก็คือ สี่ร้อยเก้าสิบหกนะผม cooldown ก็ไวอีกเช่นกันนะผมความสามารถของ skill นี้คือสามารถ warp ได้นั่นเองนะฮะก็จะ warp ไปโจมตีศัตรูนั่นเองนะผมก็ระยะของการ warp เนี่ยอาจจะไม่ได้ไกลสักเท่าไหร่อาจจะต้องกะดีๆนะผมเพราะบางทีเนี่ยกดแล้วมันจะอยู่กับที่นะฮะถ้าเกิดว่าเราไม่ชำนาญระยะ skill นะฮะส่วนทางด้านของ trait ของตัวละครตัวนี้นะผมต้องบอกเลยว่าเป็นตัวละครตัวแรกที่เหนียวธงมากๆนะผมตอนที่มาแรกๆนี่คือทุกคนเนี่ยคือบ่นกันมากเลยนะฮะเพราะว่าเอาหลุดออกจากธงยากจริงๆนะผมเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีศัตรูอยู่ในธงนะผมระหว่างที่ตัวละครตัวนี้จับธงเนี่ยจะไม่มีวันตายนะผมจะเหลือเลือดแค่หนึ่งเท่านั้นนะฮะถ้าเกิดว่าเขาไม่หลุดจากธงถ้ามือยังจับธงอยู่คือไม่มีวันตายนะผมหรือว่าถ้าเกิดว่าศัตรูยังอยู่ในธงอยู่นะผมระหว่างที่จับธงอยู่จะไม่กันชะงักแล้วก็จะไม่ล้มนั่นก็คือไม่สามารถที่จะตีปกติ ถ้าเกิดว่าไม่มีผลซัดปิวเนี่ยจะขัดเขาออกจากธงไม่ได้ถ้าเกิดว่าศัตรูยังเหยียบเท้าอยู่ในธงนะฮะแล้วระหว่างที่ดึงธงเนี่ยกันสถานะอีกด้วยนะฮะการที่จะขัดโอเด้งออกจากธงได้เนี่ยต้องตีจากนอกธงแล้วต้องไม่มีใครในฝั่งตรงข้ามเนี่ยอยู่ในธงนะผมถึงเขาจะหลุดออกจากธงได้นะฮะหรืออีกวิธีหนึ่งก็คือซัดปิวมันเลยแล้วกันผมคือทำให้มีใช้ skill ที่มี knockback นะผมในการซัดให้โอเด้งกระเด็นออกจากธงนะฮะหรือใช้ skill อะไรก็ได้ที่มันอยู่นอกระยะธงนะผมไม่ว่าจะเป็นท่าปาดของแชงค์นะฮะหรือท่าปาดของโรเจอร์เนี่ยเท้าต้องไม่เหยียบใน area ธงนะผมตัวละครโอเด้งเนี่ยถึงจะหลุดออกจากธงนะฮะแต่ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนเราคนใดคนหนึ่งนะผมเท้าเหยียบอยู่ในธงที่โอเด้งกำลังดึงอยู่นะฮะแล้วเราปาดคามุสลิเข้ามาในธงเนี่ยโอเด้งก็ไม่ล้มเช่นกันนะผมอย่างไรก็ตามนะผมก็คือห้ามเหยียบในขอบเขตธง ถ้าเกิดจะทำให้โอเด้งเนี่ยหลุดออกจากธงนะผมในการตีธรรมดาหรือถ้ามีซัดปิวเนี่ยจะเหยียบในธงแล้วซัดปิวเลยก็ได้เหมือนกันนะผมก็คือสามารถขัดได้นะฮะซึ่งในยุคสมัยนี้นะผมการโจมตีปกติที่ระยะมันไกลนอกขอบเขตธงเนี่ยมันเยอะมากๆเลยนะผมก็ทำให้อย่างอย่างโอเด้งเนี่ยถ้าเราโดนโจมตีฮิตที่สามของโรเจอร์โดยที่โรเจอร์เนี่ยขาไม่ได้เหยียบธงนะผมแล้วมันปาดแล้วระยะดาบมันขึ้นซัดเข้ามาโดนพอดีเนี่ยก็ทำให้โอเด้งหลุดจากธงได้หรือตัวละครอย่างยามาโตะเองฮิตที่สามเนี่ยจากนอกธงเข้ามาในธงเนี่ยมันก็ทำให้โอเด้งหลุดได้เช่นกันนะฮะเพราะฉะนั้นการโจมตีปกติธรรมดาใน meta ปัจจุบันเนี่ยมันเยอะนะผมที่มันระยะไกลมันทำให้โอเด้งเนี่ยถูกขัดได้ง่ายนะผมแล้วก็แต่ละ skill ของตัวละครใหม่ๆเดี๋ยวนี้นะผมมีซัดปิวกันแทบจะทั้งตัวเลยนะผมเพราะฉะนั้นโอเด้งก็เลยอาจจะไม่ได้เหนียวธงเท่าแต่ก่อนนะผมตอน trait ที่หนึ่งนะผมก็ถ้าเกิดเลือดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ดึงธงไวขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะผมถ้าเกิดว่าเราดึงธงได้เด้งเลือดขึ้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์พร้อมกับลด cooldown skill หนึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะผมก็จะทำให้ตัวละครตัวนี้มี mobility ที่สูงมากๆนะผมในการเคลื่อนที่ไปมาระหว่างธงนะฮะแล้วก็มีความคล่องตัวสูงมากๆนะผมระหว่างที่เราใช้ skill หนึ่งนะผมก็จะเพิ่มความเร็วให้เราเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบ วิเลยนะผมไม่สามารถ stack ได้นะฮะถ้าเราโจมตีศัตรูที่อยู่ในธงศัตรูเองนะผมเพิ่ม damage แรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์นะผมแล้วถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยเป็นสายป้องกันด้วยหรือเป็น defender นะผมเพิ่ม damage อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะก็คือถ้าเราตีศัตรูในธงเนี่ยเพิ่มอยู่แล้ว สามสิบนะผมถ้าศัตรูดันเป็นโล่ด้วยนะผมเพิ่มอีก ยี่สิบนะผมเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คือตีสายโล่แรงมากนะฮะถ้าเพื่อนของเรานะผมถูกฆ่าตายนะผมจะมีการ buff attack ขึ้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ยี่สิบ วินะผมพร้อมกับลด cooldown skill สองลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะฮะถ้าเลือดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะผมลด damage สามสิบเปอร์เซ็นต์นะผมอันนี้เหมือนจะไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่เลยนะผมแล้วก็อันสุดท้ายนะผมเมื่อเลือดมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะผมกันชะงักด้วยนะฮะอันนี้ค่อนข้างจะดีนะผมแต่ว่าปกติเราจะประคองเลือดให้มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ค่อนข้างยากใน meta ปัจจุบันนะผมเพราะโอเด้งเนี่ยตัวมันบางมากๆจริงๆนะฮะผมนั่นก็คือความสามารถทั้งหมดของตัวละครโอเด้งแล้วกันนะฮะมาดูทางด้านของภาพรวมของตัวละครตัวนี้กันก่อนเลยนะผมตัวละครตัวนี้นะผมเป็นสายวิ่งที่จริงๆแล้วอ่ะมันเก่งมากๆเลยนะผมแต่ว่าใน meta ปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะถูกขัดง่ายไปนิดนึงนะฮะแล้วก็ไม่สามารถรับ damage ได้เยอะขนาดนั้นนะผมถ้าไปเทียบกับตัวละครใน meta ที่เป็นสายวิ่งด้วยกันเองนะผมไม่ว่าจะเป็นคิงไคโดนะฮะหรือจะเป็นคิดรอเองก็ตามนะผมคือตัวละครเหล่านี้สามารถยืนยื้อได้นานมากกว่าตัวโอเด้งแน่นอนนะผมไม่ว่าจะเป็นยามาโตะวิ่งแดงก็ยังยื้อได้นานกว่านะผมสามารถที่จะยื้อธงนะฮะต่อให้ยื้อธงได้ก็คือถ้าเป็นโอเด้งเนี่ยไม่สามารถยืนเฝ้าธงต่อได้นะผมต้องพยายามเอาตัวหนีออกมานะฮะถ้าเขาจะมาดึงคืนก็ต้องปล่อยเขานะผมเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะทน damage ได้ขนาดนั้นนะผมตัวมันบางเกินไปนั่นเองนะฮะแต่ว่าแลกมากับความพลิ้วนะครับผมการเคลื่อนที่ของตัวละครตัวนี้เรียกว่าถ้าเกิดโจมตีธรรมดานะผมใช้แทนในการเคลื่อนที่ได้นะผมแล้วก็มี skill หนึ่งเนี่ยที่ใช้ในการพุ่งไปข้างหน้านะผมพร้อมกับเพิ่ม speed ให้ตัวเองด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าจะมองในเรื่องของการพลิ้วหรือการคล่องตัวเนี่ยโอเด้งค่อนข้างจะพลิ้วมากๆนะผมแล้วก็มี damage ที่รุนแรงนะฮะแต่ว่าพลังป้องกันก็จะต่ำไปตามความสมควรด้วยเหมือนกันนะฮะไม่งั้นตัวมันจะโกงเกินไปนะผมเพราะฉะนั้นการยื้อธงเนี่ยตัวละครตัวนี้ไม่เก่งเลยนะผมแต่การขโมยธงหรือว่าการพลิกเกมเนี่ยผมว่าตัวละครตัวนี้ถือว่าทำได้ดีพอสมควรนะฮะแต่ว่า ก็ขึ้นอยู่กับผู้เล่นด้วยนะผมถ้าเกิดว่าเราเล่นไม่คล่องหรือระยะไม่ช่ำจริงๆเนี่ยตัวละครตัวนี้ก็อาจจะทำอะไรไม่ได้มากนะผมเพราะโดน skill เดียวของบิ๊กมัมเนี่ยต่อให้เราจะโจมตีบิ๊กมัมเข้ารุนแรงมากๆเลยนะผมแต่ว่าบิ๊กมัมสามารถใช้อมตะในการหลบ damage ได้เช่นกันนะแล้วเราก็โดน damage สวนเต็มๆด้วยเช่นกันนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้จะทำให้โอเด้งเนี่ยไม่สามารถรับ damage จากบิ๊กมัมได้นานมากพอที่จะทำ damage ในการฆ่าบิ๊กมัมเพื่อดึงธงนะครับผมแล้วตัวละครในสายโล่ในปัจจุบันเนี่ยมันหลุดธงค่อนข้างยากนะผมนอกจากจะฆ่าก่อนนะผมถ้าไม่ฆ่าก่อนแล้วเราไม่มี trade ในการดึงธงโดยไม่สนใจใครเนี่ยเราค่อนข้างที่จะขโมยธงได้ยากมากๆนะผมอย่างไคโดก็ยังสามารถฆ่าก่อนได้เพราะบิ๊กมัมมันโดนตัดเลือดได้แต่โอเด้งเนี่ยถ้าเกิดว่าถ้าบิ๊กมัมเขาไม่ได้พลาดจริงๆคือโอเด้งก็เอาธงจากบิ๊กมัมยากมากๆเลยนะผมเผลอๆจะโดนฆ่าตายเองซะด้วยซ้ำนะฮะนี่ก็คือน่าจะเป็นทั้งหมดนะผมสรุปแล้วนะผมโดยภาพรวมนะฮะก็อย่างที่ผมบอกไปเลยนะผมถ้าเกิดว่าจะเอาโอเด้งมาเล่นใน meta นี้นะผมโอเด้งมันไม่ใช่ตัวที่สามารถแบกได้แล้วนะผมก็คือจะเอามาเล่นตัวที่สองน่ะได้นะผมหรือถ้าเกิดว่าใครชอบสะสมหรือชอบตัวละครเนี่ยผมว่าก็สุ่มได้ไม่มีปัญหาผมผมลดราคามาแล้วนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะหาตัวละครวิ่งดีๆไปลงแรงนะผมผมก็ยังไม่แนะนำตัวละครโอเด้งนะผมเพราะมันเล่นยากมากๆใน meta ปัจจุบันแล้วนะผมจนกว่าเขาจะ buff มานะฮะถึงโอเด้งจะกลับมาเล่นได้นะผมถ้าตอนนี้นะผมถ้าเกิดว่าจะเอามาวิ่งดึงธงอย่างเดียวเนี่ยมันก็เล่นได้นะผมแต่ว่ามันมีตัวละครอื่นที่สามารถทำได้ดีกว่าโอเด้งแล้วก็ทำได้ง่ายกว่าโอเด้งเยอะแยะเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัว legend อย่างคิงเนี่ยผมฮาคุบะนะฮะคือตัวละครเหล่านี้เป็นตัวละครทางเลือกที่น่าจะเป็นสายวิ่งได้ดีกว่าโอเด้งใน meta ปัจจุบันนะผมเพราะมันรับมือกับตัวละครสายโล่ใน meta ได้ดีกว่านั่นเองนะฮะโอเคครับผมนั่นก็น่าจะเป็นทั้งหมดของตัวละครตัววันนี้แล้วนะผมก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันใน gameplay เลยนะผมแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูกันในคลิปนะฮะรบกวนฝากกดไลค์กันนิดนึงนะผมถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ต่อไปก็สามารถกด subscribe ไปได้เลยนะผมโอเคครับผมถ้าพร้อมแล้ว เข้าไปดูกันในคลิปเลยครับ มาอยู่กับเกมแรกนะผมด่าน Chinola Stage นั่นเองนะผมโชคดีนะฝั่งตรงข้ามไม่มีแชงนะผมไม่มีตัวละครที่มี damage แรงๆหรือมีสถานะแรงๆนะฮะหรืออย่างบิ๊กมัมเองก็ตามนะผมก็ถือว่าโชคดีไปนะผมก็เดี๋ยวเราวิ่งเข้าธงกลางก่อนเลยนะผมวิ่งเข้ามาผมเนี่ยเห็นไหมมันจะมี area ตรงพื้นนะผมที่เราเหยียบเนี่ยหรือเพื่อนเราเหยียบเนี่ยจะได้ buff ความเร็วนะฮะฉีกออกมาก่อนเห็นลูฟี่แวบๆก็ขอปาดไปก่อนหนึ่งที่เอา combo ประสานแตกสิครับผมลูฟี่แตกอย่างไวเลยนะผมน่าจะลูฟี่มันบางเกินไปนะฮะแล้วโดนเซตโต้โจมตีพร้อมกับเรานะเป็น combo ประสานนั่นเองนะผมไปธงหน้าบ้านได้ไหมไม่ได้มันมีโรเจอร์เกิดใหม่นะผมโอเค โซโลว่ะโซโลไหวไหมเนี่ยไอ้ยามาโตะได้น่าจะได้โอเคงั้นผมไปต่อนะผมผมไม่ยื้อไม่เสียเวลานะฮะอะไรวะน่ะเฮ้ย บูเฮียวอย่างนั้นเราพุ่งผ่านไปสักทีนึงแล้วรอ cooldown skill สองแป๊บหนึ่งนะผมเขาไม่น่ารอดอยู่แล้วนะแกไม่รอดแน่เรียบร้อยผมแตกครับเดินดึงเลยครับผมโดนเต็มๆนะผมหลังหักไปดิเดี๋ยวเดี๋ยวต้อง dodge นะผมไม่งั้นเราล้มนะฮะเขาตีจากนอกธงนะผมแต่ถ้าเกิดท่าสองเนี่ยไม่เป็นไรครับผมให้เขาเข้ามาในธงเลยฮะตีเราเราก็ไม่โดนหลุดออกจากธงแน่นอนฮะเพราะไม่มี knockback นะผมโอเควิสต้าก็เหมือนกันเดี๋ยวโดดออกก่อนแล้วก็ปาดหนึ่งทีก็เลยออกมาซะ ปาดวิ่งทับเลยแล้วกันนะผมแล้วก็กลับไปดึงธงนะแต่ต้องระวังท่าที่เขาจิ้มรัวๆนะผมเพราะมันอาจจะอยู่นอกธงได้แต่คนนี้เขาน่าจะไม่สนใจเรานะผมเห็นไหมว่าจริงๆเนี่ยยามาโตะมาทำให้เราล้มได้นะผมแต่วิสต้าเนี่ยขาเหยียบในธงนะผมก็เลยไม่เป็นไรนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องโทษกันเองนะผมไม่เกี่ยวกับผมแล้วโอ้โหยามาโตะว่ะโอ้โหเกาะเต็มเกาะมีด้วยเวรกรรมเวรกรรมเดี๋ยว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 ผมต้องหนีอ่ะตีไม่ได้ตีแล้วแตกตีโอ้โหโดนสถานะย้อนหลังนะโอ้โหเป็นอมตะนะเนี่ยโอเคครับผมไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเอากลับมาใหม่แล้วกันนะผมโดนสถานะน้ำแข็งกัดอย่างแรงเลยนะผมเฮ้ยใครตรงนั้นน่ะ เตโต้เหรอ โรเจอร์ด้วยโรเจอร์โลแบบนี้ผมขอเล่นด้วยสักคนนะฮะมาดิก็วับไปเลยแล้วกันจังหวะที่เผลอแตกเนี่ยผมโรเจอร์แล้วก็ดึงต่อแล้วผมไปครับผมธงกลางเราโดนดึงเพื่อนเทโต้ไปด้วยกันไปด้วยกันมาไปด้วยกันไปได้ไกลฮะไปด้วยกันไปได้ไกลเอ้ยโอ้โหตายต่อหน้าต่อตาไอชิบหายโอ้โหเวแล้วไงไปดีกว่าผมไม่อยู่นะ ขนาดเซตโต้ยังแตกนะผมผมไปดีกว่ามาเล่นกับคนนี้ดีกว่านะผมคนที่เราเคยฆ่าได้เอ้ยภาพมันคุ้นๆเลยนะผมแต่แค่เราไม่มี skill หนึ่งนั่นเองนะฮะมาดิมาดิเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยเป๊ะท่าเดียวกันเลยหันหลังให้ผมแบบนี้ผมก็ปาดหนองไปสิครับผมแล้วก็หนีฮะเวรกรรมเวรกรรมโดนขัดโดนขัดไอ้นี่ไม่เจ็บไม่จำไม่เจ็บไม่จำไงแล้วก็วิ่งทับเลยละกันนี่ไงแล้วก็กลับไปดึงธงฮะวิ่งเร็วครับวิ่งเร็ววิ่งด่วนๆดึงธงฮะ ได้ไหมได้ไหมเพื่อนมีใครมาไหมตรงนั้นไม่มีอุ้ยติดบูทว่ะติดบูทน่าจะได้ยามาโตะมากับใครมายามาโตะกับวิสต้าเออได้ครับผมน่าจะยื้อได้แหละรอครับผมแค่ยื้อเท่านั้นนะผมก็ดอทลงมาหนึ่งทีก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยผมสำหรับเกมแรกนะฮะ มาอยู่กับเกมสุดท้ายกันบ้างนะผมด่านชาบอนดี้ตอนเช้านะผมก็น่าจะดูเดือดแน่นอนเพราะว่าเจอลูฟี่เจอนามิเจอคิดรอสองตัวนะผมผมบอกเลยเลยว่าผมดึงธงกลางแล้วน่าจะตายหรือเผลอๆอาจจะไม่ได้ดึงเลยแน่ๆนะผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่านะอย่าชิปเป่งแล้วเผลอดอทโอ้โหโดนช็อตอีกแบบนี้ไม่รอดแล้วฮะยังไงก็ไม่รอด ต่อให้ดึงธงได้ก็ตายอยู่ดีโอ้โหเริ่มมาก็เปิดได้สวยจริงๆเลยนะผม โดนช็อตก่อนเลยเปิดประเดิมไม่เป็นไรเอากลับมาใหม่ครับผมยังต้นเกมอยู่นะมีคนมาเนียนดึงธงเว้ยไอ้นามิเมื่อกี้เลยบ้าเอ้ยไปดีกว่าเราอยู่ต่อไม่น่าจะดีเอ้ยยังช็อตโดนอีกเมื่อกี้เห็นเพื่อนเกิดแล้วว่าใจเพื่อนจัดการนะผมโอเคโดนช็อตมาถึงข้างบนเลยนะผมโอเคเดี๋ยวเต็มวิ่งทับนะฮะวิ่งทับรอมาเลยละกันนี่ไงแต่ครับผมแล้วก็ดึงธงคืนให้เพื่อนนะผมเหมือนมีคนมาเพิ่มนะผมเตรียมตัวเพ่นด่วนๆครับข้างล่างไม่มีคนแล้วไปแล้วฮะโดดลงเลยครับผมแล้วก็ไปดึงธงสองต่อฮะดึงฮะ มีคนมาไหมจะมีคนมาเล่นกับเราไหมนะผมรีบดึงครับดึงด่วนนะตัวเรามันไม่ไหวมันบางเกินนะผมดีนะไม่มีแฉงนี่ไงปาดแรกกันเอา killer ว่ะ killer ว่ะขอวิ่งทับหน่อยมันมัน dodge ได้แล้วก็ dodge คืนอ่าจะปั่นใครจะปั่นใครอย่างนั้นเลยแตกไปสิดึงเก็บเลือดครับเหมือนมีลูฟี่มาเพราะเนี่ยเสียงคุ้นเออชัดเลยชัดเลยชัดเลย ไอ้บ้าเอ้ยหนีครับหนีอย่าให้ดึงรอรอรอเขาดึงเอ้ยมันดูดมาเฮ้ยมีพลังหนวดดำไว้บอกโหดึงมาได้ไงอุตส่าห์ไปหลังตึกแล้วนะผมมันยังตีมาโดนอีกยังดึงมาโดน damage อีกเดี๋ยวเราดึงห้าธงเราแค่ยื้อไว้ก็พอครับผมดอนแล้วนี่เพื่อนแล้วก็กอดท่าวิ่งทับเลยละกันนี่ไงลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมสำหรับเกมสุดท้ายแล้วผมก็ฝากกดไลค์ให้กันนิดนึงนะฮะถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ต่อไปสามารถกด subscribe ไปได้เลยนะผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ เจอกัน
待っていないで、待っていないで、来世の来店とまったくラグばっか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 の人生なんだ。飽きたのだこの世には期待したってもしょうがないんだし。